ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ 3 สิงหาคม พศ 2564 พบกับผมชวนายคพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ 169 ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับที่เมื่อคืนนี้หลังจากที่ราคาทองคำเนี่ยหลุดแนวต้านบริเวณ 1810 ลงมานะครับ แต่ก็ลงมาได้แค่นิดเดียวนะครับ ลงมาถึงประมาณ 1805 แต่จากนั้นก็ดีดกลับขึ้นไปถึง 1820 เลย และเช้านี้ราคาก็ตบกลับลงมาครับบริเวณ 1811 อีกครั้ง การที่ราคามันมาสวิงขึ้นขึ้นลงลงพันขึ้นพันลงบริเวณเส้นแนวรับแนวต้านเก่า มันก็คือการส่งสัญญาณว่า แนวโน้มชุดถัดไปเนี่ยในระยะสั้นจะเป็นไซด์เวย์นะครับ ซึ่งก็เหมือนครั้งที่ผ่านๆมานะครับ เราสามารถเล่นในกรอบได้ แต่ควรเล่นแค่ นิดเดียวพอครับ หรือลด position size ลงเพราะอะไร เพราะถ้ามันเกิดเบรกกรอบที่ผิดทางเราเนี่ย อย่างเช่นเรากำลังเก็งขึ้นอยู่ แต่ครั้งนี้ถ้ามันหลุดกรอบล่างบริเวณ 1805 ลงมาเนี่ย มันอาจจะไปถึง 1790 เลยก็ได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยครับสำหรับประเด็นข่าวในวันนี้มีทั้งบวกทั้งลบนะครับ ประเด็นบวกก็คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีเนี่ยปรับลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ก็จะเป็นประเด็นบวกให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นได้ แต่ก็มีข่าวลบอยู่ตรงที่ว่าสาเหตุเนี่ยที่ทำให้พันธบัตรมันลงมาก็เพราะว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจเนี่ยมันมีแนวโน้มเติบโตก็จริงแหละ แต่มันเติบโตในอัตราที่ลดลงนะครับ นั่นก็หมายความว่าเงินเฟ้ออาจจะลดลงด้วยนั่นก็หมายความว่าจะเป็นผลลบกับราคาทองคำนั่นเอง ส่วนค่าเงินดอลลาร์ก็ยังคงนิ่งๆอยู่นะครับ อันนี้อาจจะไม่มีผลเท่าไหร่ เช้านี้ออโรราเราให้แนวต้านไว้ที่ 1820 ถึง 1830 แนวรับที่ 1800 ถึง 1790 stop loss เมื่อหลุด 1790 ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 โมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ